สวัสดีครับมาติดตามทีเด็ดฟุตบอล ยูโร 2020 ประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับศึกฟุตบอลยูโรก็เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากเว้นพักช่วงผ่านรอบ 16 ทีมไปนะครับค่ำคืนวันนี้กลับมาเตะ 2 คู่ 2 สนามนะครับแล้วก็น่าสนใจทั้ง 2 คู่เลยแต่จริงๆในรอบ 8 ก็น่าสนใจทุกคู่นะครับ อะไรเรียงเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มนะครับสเปนเจอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อิตาลีเจอกับเบลเยียมในเวลา 02:00 นนะครับก็ใครที่ไหวก็อยากจะให้ติดตามทั้ง 2 คู่นะแต่ใครไม่ไหวก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ส่วนทีเด็ดวันนี้ที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยวิเคราะห์กันนะครับเป็นเกมในคู่เวลา 5 ทุ่มนะครับสเปนกับสวิตเซอร์แลนด์ไปดูผลงานที่ผ่านมากันหน่อยแล้วกันนะครับของทั้ง 2 ทีม สเปนนี่ไปดู สเปนเปิดหัวนะครับถ้ายังจำกันได้พวกเขาเปิดหัวทัวร์นาเมนต์ได้ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม 2 นัดแรกเนี่ยได้มาแค่ 2 คะแนนจากการเสมอสวีเดนแล้วก็เสมอโปแลนด์นะครับก่อนที่จะมาโชว์ฟอร์มโหดด้วยการไล่ถล่มสโลวาเกีย 5-0 นะครับแล้วก็เกมล่าสุดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโอ้โหดราม่าจริงๆเสมอโครเอเชียในเวลา 3-3 แล้วก็มาเช็คบิลได้นะครับในช่วงของการต่อเวลาพิเศษเอาชนะไป 5-3 ซึ่งจะเห็นผลงานของสเปนนะครับค่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆนะ 2 เกมแรกในรอบแบ่งกลุ่ม เสมอนะครับได้มา 2 คะแนนยิงได้แค่ 1 ประตูส่วน 2 เกมหลังชนะมารวดแล้วก็ยิงรวมกันเนี่ยไปถึง 10 ประตูแล้วนะครับฟอร์มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆส่วนทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับสวิตเซอร์แลนด์ในรอบแบ่งกลุ่มก็หืดจับพอสมควรเลยนะครับเปิดหัวด้วยการเสมอเวล 1-1 แล้วก็แพ้อิตาลี 0-3 ก่อนที่จะมาเข้าฝักด้วยการถล่ม ตุรกีไป 3-1 นะครับส่วนใน รอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ดราม่าไม่แพ้กันนะอย่างที่หลายคนคงจะได้ดูกันไปในเกมนี้ตามตีเสมอฝรั่งเศส 3-3 แล้วก็ยืดเยื้อต่อการยิงจุดโทษนะครับก่อนที่จะทำได้ดีกว่าในช่วงการโดนจุดโทษสวิตเซอร์แลนด์ผ่านเข้ารอบมานะฮะถึงเกมนัดนี้ก็ สถิติที่เจอกันนะครับทั้ง2ทีมเจอกันก็ค่อนข้างบ่อยนะฮะปีที่แล้วมีเจอกันด้วย2นัด นู่นเลยครับย้อนไปปี 1996 ปี 1966 นะครับโหแต่ว่าก็ค่อนข้างไกลนะสเปนชนะมาแล้วก็ปี 94 สเปนก็ชนะ เข้าสู่ 2010 นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ชนะมา ปี 2018 เสมอกันไปนะครับ ปี 2020 เจอกัน 2 รอบเมื่อปีที่แล้วนะครับ ช่วงปลายปี เดือนตุลานี้สเปนชนะไป 1-0 แล้วก็เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีที่แล้วเสมอกัน 1-1 เกมนี้นะครับไปดูเรื่องของสภาพขุมกำลังสเปนไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับตัวหลักพร้อมลงสนามไม่ว่าจะเป็นเซโยบูสเกสนะครับลาป็อกกาเซียในแผงกองหลังนะแบ็กซ้ายก็ยังมีจอร์ดี้อัลบาแบ็กขวาอาสปิริสเกวต้านะครับแผงกองกลางนอกจากบูสเกสก็จะมีโกเก้นะครับแล้วก็ในลายของเปดี้นะฮะเป็นดาวรุ่งตัวเก่งของสเปนส่วน แดนน่ายังคงไว้ใจโมราต้าเหมือนเช่นเดิมนะครับ ส่วนทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ปัญหาสำคัญก็คือการขาดกรานิตชาก้านะครับ กองกลางจากอาร์เซนอลนะครับมีเรื่องของการติดโทษแบนลงสนามไม่ได้แน่นอนว่าส่งผลเพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญของสวิตเซอร์แลนด์นะครับส่วนขุมกำลังรายอื่นก็อยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นชากิลี่นะครับ รวมไปถึงโรดริเกสในตำแหน่งกองหลังแล้วก็ยานซอมเมอร์นะครับซึ่งเป็นจอมหนึบของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับ หน้าเสือเนื้อผ้าหน้าเสือเปิดมาคู่นี้นะครับ สเปนเป็นต่อทุกหน้าเลยตั้งแต่ปปยัน1ลูกควบเลยนะก็อยู่ที่ความสะดวกใจว่าจะเลือกไหนแต่ว่าราคาที่สวยๆเนี่ยผมว่า ครึ่งลูกนะครับก็อาจจะได้น้อยแต่ว่าก็ วัดดวงไปว่าเกมคู่นี้อาจจะมีเฉือนนะครับหรือว่าอาจจะเหลื่อมๆไว้ที่ครึ่งควบลูกก็ยังพอ ถือว่า ได้อยู่นะครับเพราะว่าเกมคู่นี้ผมยังมองว่าสเปนเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าด้วยเรื่องของชื่อชั้นตัวผู้เล่นคุณภาพทีมนะฮะแม้ว่าสวิตเซอร์แลนด์เองก็โชว์ผลงานได้ดีในการเอาชนะฝรั่งเศสมาในรอบที่แล้วนะครับแต่เกมนี้มันจะแตกต่างออกไปนะสเปนก็มีบทเรียนจากการโดนโครเอเชียตีเสมอเพราะฉะนั้นต้องเน้นสำหรับคู่นี้สุดๆนะครับสุดท้ายผมยังเชื่อใจว่าขุมกำลังทีเด็ดทีขาดแล้วเนี่ยสเปนยังดูดีกว่านะครับแล้วก็จะสามารถเบียดเอาชนะไปได้หรือลุ้นเม็ด2ได้เลยนะครับในการรับทรัพย์แบบเต็มๆชี้ชัดไปที่กระทิงดุสเปนจะเป็นทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยง คิดจะเสี่ยงต้องเสี่ยงอย่างมีสติแล้วมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลแบบนี้ได้ในคลิปถัดไปติดตามฟุตบอลยูโรกันให้สนุกสวัสดีครับ